ราชการจังหวัดปราจีนบุรี นายแพทย์โชคชัย สาครพานิช
ทองหล่อนะครับซึ่งเราทราบดี แต่ปรากฏว่าการตรวจเชื้อเป็นเชื้อที่มีการเปลี่ยนแปลงมีการปรับตัวซึ่งเป็น เรื่องของการ เป็นเชื้อจากประเทศอังกฤษนะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างจะติดเชื้อได้เร็วนะครับและมีการรุนแรงแต่เนื่องจากว่า คนที่ติดเชื้อเริ่มต้นเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนกำลังหนุ่มสาวนะครับทำให้ไม่ค่อยมีอาการหรืออาการน้อย แต่เมื่อใดก็ตามถ้าเกิดว่าติดเชื้อเข้าสู่คนที่มีอายุแล้วเนี่ย อาจจะมีอาการรุนแรงขึ้นนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากังวล ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ต้องเรียนว่าค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงนะครับทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ต่อจนจังหวัดที่เป็นทางผ่านด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เป็นช่วงเทศกาลของสงกรานต์ซึ่งจะมีการเคลื่อนย้ายประชากรค่อนข้างจะมากซึ่งเปรียบเหมือนปลวกที่แตกรังนะครับ เขาเปรียบให้เห็นชัดเจนว่าเหมือนการกระจายตัวออกจากเขตกรุงเทพปริมณฑลและนำเชื้อมาด้วยนะครับ ก็ซึ่งทางจังหวัดปราจีนบุรีของเราก็เช่นเดียวกันนะครับก็มีการ วางมาตรการโดย คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดซึ่งนำโดยท่านผู้ว่านะครับแล้วก็เครือข่ายร่วมกันในการที่จะวางมาตรการซึ่งมาตรการที่สำคัญนะครับ ตอนนี้ก็มีการสั่งการไปทั่วประเทศรวมทั้งจังหวัดปราจีนบุรีของเราด้วยนะครับว่าให้มีการปิด สถานบริการผับบาร์คาราโอเกะนะครับสถานที่อาบน้ำและสถานที่นวดด้วย ซึ่งทางท่านผู้ว่าได้สั่งการไปทุกพื้นที่แล้วให้มีการสำรวจตรวจสอบ นะครับซึ่งมีการติดตั้งแต่เที่ยงคืนที่แล้วนะครับ ก็วันนี้คงเป็นการเริ่มต้นมาตรการ อีกครั้งหนึ่งซึ่งเราได้ มีการปรับปรุงมาตรการเดิมขึ้นมาอย่างเข้มแข็งเข้มข้นนะครับเพราะว่า เชื้อใหม่เนี่ยมีการแพร่กระจายมากขึ้นกว่าเดิม นะครับอัตราการติดเชื้อสูงขึ้นกระจายง่ายขึ้น จากเชื้อตัวเดิมนะครับซึ่งเราเคยเจอมา2รอบ อัตราการติดเชื้อสามารถแพร่1ไป 2.2 คนได้แต่ตัวนี้เพิ่มอีก 1.7 เท่านะครับทำให้มีโอกาสรับเชื้อได้โดยง่ายแล้วก็สามารถติดเชื้อและที่สำคัญที่สุดที่เราห่วงใยของเราเนี่ยคงได้รับวัคซีนส่วนหนึ่งด้วยซึ่งท่านผู้ว่าได้สั่งการให้ มีการบริหารจัดการในภาคของ ภาพรวมของระบบสุขภาพอำเภอนะครับซึ่งนำโดยท่านอำเภอและทีมงานที่มีอยู่ในอำเภอที่จะช่วยกันในการวางแผนการจัดการให้การฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นไปด้วยความรวดเร็วปลอดภัย และมีประสิทธิภาพนะครับ แต่ในส่วนของการที่จะต้อง รักษาตัวเองนะครับห่วงใยตัวเองคือเรื่องของการมีวินัยในตัว นะครับก็คงจะต้อง ใส่ใจตัวเองนะครับและคิดว่าทุกคนเนี่ยติดเชื้อแล้วนะครับเพื่อความปลอดภัย ทั้งตัวเองทั้งคนอื่นที่มาล้างมือ มีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายนะครับ มีการตรวจหาเชื้อโควิด ถ้าคิดว่าตัวเองอยู่ในฐานะที่เสี่ยงสูงนะครับ ตลอดจนมีการใช้แอปไทยชนะนะครับ เพื่อติดตามในกรณีที่มีการติดเชื้อนะครับ เพื่อที่จะดูว่ามีใครที่เสี่ยงบ้าง แล้วต้องตรวจบ้างนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นความห่วงใยจากจังหวัดปราจีนบุรีของเรานะครับ คงต้องอาศัยความร่วมมือจากประชาชนทุกท่านนะครับ ในการที่จะป้องกันตัวเอง